อ่าเชียร์มานานหรือยังก็ มันแล้วแต่ครับถ้าตอนเมาเนี่ยก็ นับตอนเมาอ่ะส่วนมากผมจะเชียร์ทีมเนี้ยตอนเมา เพราะว่าถ้าเชียร์ตอน feel อารมณ์ปกติเนี่ยมันคงจะอารมณ์เครียดน่าดูเลยผมจะเชียร์มันตอนเมาเพราะดูบ้างไม่ดูบ้างมันก็อาจจะแบบไม่ต้องรู้สึกมากถามผมว่าอะไรนะครับถามผมว่าผม
ตกลงเชียร์มากี่ปีละ
เชียร์มากี่ปีแล้วถ้าถามว่าผมเชียร์เบียร์เนี่ยมาสามปีแล้วอยู่ร้านประจำแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วมาเปิดแผ่นจากวิงแอมก็คือ มามาถึงถามว่าผมเชียร์นิวคาสเซิลใช่ไหมครับอ๋อเชียร์นิวคาสเซิลนี่คือ ต้องบอกก่อนเลยว่า เชียร์เป็นพักๆครับ เชียร์เป็นพักๆเพราะว่าทีมนี้มัน มันเชียร์ตลอดแล้วมันก็จะสร้างความเครียดให้คนเรานะครับเพราะว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ น่าหมั่นเขี้ยวนะครับ เออเขาทีมไหนก็ไปไหนตอนไหนแล้วเออใครมีตังค์ไหว้ทีมมาซื้อทีมผมที่เออเออนะผมจะได้บ้าคลั่งแบบคนอื่นบ้างเอออ๋อผมเชียร์มาประมาณเชียร์มาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะประมาณมสองมสามครับผมเริ่มเชียร์นิวคาสเซิลประมาณมสองมสามครับ
สามสิบปีละ
เอาไม่ถึงครับผมอายุไม่ถึงขนาดนั้นก็ประมาณ ยี่สิบปีแล้วเกือบยี่สิบสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีเอ้ยพูดยิ่งเยอะพูดยิ่งเยอะยิ่งดูแก่ ห้าหกปีอะครับมสองมสามห้าประมาณห้าหกปีอะครับผม ก็ แล้วแต่เวรกรรมนะ ก็ถ้าบอกอะไรเกี่ยวกับแฟนนิวคาสเซิลก็แล้วแต่เวรกรรมเราก็บางคนก็ทำบุญมาแค่นี้เนาะก็เชียร์กันบ้างบางคนก็รื้อกล่องทิ้งผมเคยรื้อกล่องทิ้งด้วยแบบว่าไม่ดูแม่งแล้วแม่งแบบมันเคี้ยวสุดๆเออ ทีมอะไรก็ไม่รู้แม่งขึ้นขึ้นลงลงชนะแมตช์แพ้แมตช์ชนะแมตช์แพ้แมตช์ชนะทีมใหญ่ไปแพ้ทีมเล็กชนะทีมเล็กไปแพ้ทีมใหญ่
ตกชั้นแม่งด้วย
เออทีมแม่งตกชั้นด้วยแม่งตกชั้นจนแม่งผมแม่งเอ้ยดีนะแม่งขึ้นมาทัน
เราจะไปถึงจุดนั้นอีกไหม
ถ้าแม่งขึ้นไม่ทันนี่ อ่าไปถึงจุดนั้นเองไหมผมผมว่ามันมันก็ไม่แน่นะครับอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะแต่ถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยแล้วยังขึ้นช้าเนี่ยผมว่าอาจจะเหมือนลีดหรือว่า
แบ็คเบิร์น
เอ่อ มิดเดิลสโบอะไรเงี้ยพวกแบบอะไรพวกเนี้ยไปยาวเลยก็ดีที่ขึ้นมาไวหน่อยเออเออ ถามว่าผมรู้สึกยังไงนะครับสำหรับ
เพราะว่า
คนไทยที่เชียร์ทีมนิวคาสเซิลนะครับ
เราทีม
มีคนไทยเชียร์เยอะก็ทั้งประเทศก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับที่เชียร์นิวคาสเซิลในประเทศไทยก็ ผมก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าภูมิใจครับดีใจ ภูมิใจไม่ได้ไม่ใช่ทีมผมนะมันทีมของทุกคนนะผมผมผมดีใจดีใจอย่างน้อยเนี่ยเวลาทีมกูแพ้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายพันคนไว้ที่เจ็บเหมือนกูเออกูยังไม่เหงาเดียวดายทีมตกชั้นกูก็ไม่ร้องไห้คนเดียวเออพูดแล้วเศร้า รู้การนี้จบที่เท่าไหร่ผม
ตัวเล็กตัวเดียวไหมเล็กตัวเดียวไหม
ขอเลขตัวเดียวนะครับขอเลขตัวเดียวครับเลขตัวเดียวเลยก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นเลขตัวเดียว ข้างหลังเลขตัวเดียวข้างหลังเลขเจ็ดอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเลขเจ็ดอยู่ข้างหลัง เลขตัวเดียวเงี้ยเลขเจ็ดอยู่ข้างหลังอ่าผมชินแล้วครับมันไม่เคย มันมาตรฐานมันก็อยู่นะครับ ที่สิบลงมาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เยอะกว่าที่สิบห้าขึ้นไปอะไรเงี้ยโอ้โห โอ้โหนี่ยังให้ผมไปข่มเขาอีกครับโอ้โหทุกวันนี้นี่ ปิดบงปิดบ้านดูคนเดียวนี่ก็อายคนอื่นโอ้นี่ ถ้าพูดข่มคนอื่นนี่แต่มีอันนึงผมภาคภูมิใจมากครับ ผมภาคภูมิใจที่สุดเลย อย่างน้อยเนี่ย ผมก็เคยลงไปคว้าแชมป์ตอนตกชั้นมาแล้ว ผมได้ถ้วยมาแล้วมันเว้นมานานนะครับมันเป็นนโยบายของสโมสรคือเราขาดถ้วยมานานแล้ว นั้นเราก็ลงไปคว้าเอาถ้วยขึ้นมาอย่างน้อยก็มีถ้วยมาไว้ในตู้โชว์สโมสรอะไรเงี้ย ข่มได้ทีมเราข่มคนอื่นได้ครับทำไมครับสาริกาดงนะครับเซนต์เจมส์ปาร์คเป็นไงล่ะครับเซนต์เจมส์ปาร์คแม่งเอ้ยสนามจะพังอยู่แล้วแม่งไม่ทำอะไรเพิ่มเลย พูดแล้วเศร้าน้ำตาจะไหลข่มได้ครับไม่รู้ว่าผมเถียงแม่งมั่วๆไม่รู้อ่ะเอาทำไมอ่ะทีมมึงต่อยกูปะล่ะเอาวะล่ะทีมมึงต่อยกูเปล่าโอ้โหทีมมึงเคยตกชั้นมามึงก็ไม่เคยมึงก็ไม่เคยโอ้โหกูนี่เพิ่งตกมาเลยทำไมอ่ะปีนี้กูจะตกอีกอ่ะมึงมึงแข่งกับกูวะล่ะมึงแข่งกับกูอยู่ข้างล่างปะล่ะโอ้แม่งก็ไม่กล้า โอ้มึงซื้อนักเตะต่ำสุดราคาต่ำสุดกี่ล้านสามสี่ล้านกูซื้อมาแล้วไอ้เหี้ยประธานสโมสรกูจัดปาร์ตี้หมดเป็นล้านมาแล้วทำไมประธานสโมสรมึงทำเปล่ามาทำเปล่าเออมึงมึงมีความเพี้ยนขนาดไหนทำประธานสโมสรกูปิดปาร์ตี้ชวนกะหรี่มาบ้านเต็มไปหมดอ่ะมึงประธานสโมสรมึงทำได้เปล่า ดูและเรียนรู้ ดูเป็นตัวอย่างดูและเรียนรู้ ดูและเรียนรู้หาสามคะแนนใช่ไหม ใครเรียก เอามีเวลาด้วยเหรอ ไม่เห็นบอกกูเลยมีเวลา โอ้ยเฮียแต่ขึ้นกระบุญแรกจาก
เห็นว่าล่ะ
ตามลูกนึงแล้ว
รัดทอดจริงๆ ไอ้โผล่ไปแปดสิบแปดแปดสิบเจ็ดแปดสิบหก ห้าหกเจ็ดแปด เออมึงวิดีโอใหม่ดิไม่ใช่